มา test mu-X นะฮะ สังขะนะฮะในทางไปศาลเจดีย์สามองค์ เกียวโต
มาเลย
ขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องห่วงไว้ใจผม จูนให้ได้ครับ
กี้แซงไม่ต้องสับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะ
อืม
ปกติเวลา จะแซงต้องสับเป็น manual
ครับ
ก็ลากรอบ อันนี้เมื่อกี้กดมาเลย
เป็นไงบ้างครับพี่
ดีมากเลยครับ ดีใช้งานดีมาก
เรียกให้ผมมาจากกรุงเทพเลยเพื่อมาทำคันนี้โดยเฉพาะ เพิ่งมาถึงเมื่อคืนวันนี้ตื่นเช้าก็จัดเลยครับไม่ต้องรอ
ค่ามาก
มีเพื่อนฝากแนะนำด้วยนะครับพี่
ได้เลยครับ แนะนำแน่นอน
ครับผม